เปลี่ยนยางฝาเข้าวาล์วเชฟ เชฟอะไร Aveo ไอ้ปลั๊กตรงนี้เวลาจะถอดให้กดตรงนี้นะกดปุ่มเนี่ย กดนิดเดียวแล้วก็ดึงออกได้ปลั๊กไอ้ camshaft ไอ้เราลิ้นอ่ะ ครับ มีน็อตอยู่ ไม่กี่ตัวน็อตพวกนี้นะ น็อตฝาเข้าวาล์วเบอร์สิบ ธรรมดาท่อนี้ก็ถอดแค่นี้พอ อันนี้ก็ถอดแค่ตรงนี้ อันนี้ไม่ต้องถอดมันโยกได้อยู่ตรงนี้นะ แต่บางคันไม่ได้บางคันต้องถอดออกตรงนี้ ติดอยู่ ยางฝาครอบวาล์วมันซึมซึมลงท่อหัวเทียน นี่ครับมันจะซึมเข้าไปตรงไอ้สายหัวเทียนเนี่ย มันจะซึมตรงนี้ได้ มีสี่ตัวที่มันเข้าไปแค่นั้นวิธีซ่อมง่ายๆไม่มีอะไรมาก เราก็ล้างให้สะอาด ไม่เยอะตื้อดงนงดูได้แน่อย่าให้น้ำเข้าไป ล้างแต่คอมันน้ำอย่าให้เข้า โอ้วันนี้ทำงานนอกอู่ครับ ว้าว